แล้วก็มันเริ่มสะสมมากขึ้นเรื่อยๆจากการเดินทาง เริ่มจากเริ่มเดินทางเพราะ BEERSOS Diary ก็เป็นคอนเทนต์เดินทางเนาะเราก็เริ่ม ไปเจอคนอื่นมากขึ้นแล้วการเดินทางมันก็ <coughs> ทำให้เรา connect กับผู้คนนะ connect กับ พอออกมาข้างนอกบ้านมัน connect กับข้อมูลเต็มไปหมดเลยเราอยู่ในบ้านข้อมูลมันเท่าเดิมพอออกนอกบ้านเนี่ยข้อมูลแม่งเต็มไปหมดเลยอ่ะ อ๋อยิ่งเจอกับคนเราคุยกันนั่งคุยกันชั่วโมงนึงจะได้อะไร จากมันอ่ะจากสิ่งนั้นอ่ะ ก็ได้แล้วอ่ะ ยิ่ง ไม่ต้องคนก็ได้แค่เรื่องเล็กๆอย่างเราขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเราเห็น ในในช่วงหนึ่งชั่วโมงเนี้ยมีเวสป้า โอ้คนเวสป้าขับสามคันเว้ยสี่คันเว้ยคนขับเวสป้าก็เยอะดีนี่หว่าเนี่ยแค่นี้มันยังเป็นข้อมูลเลยเราเข้าซอยไปเราเห็นอ๋อมีเซเว่นตรงนี้มีอะไรตรงนี้เพราะทุกอย่างไม่เป็นข้อมูลหมดเพราะฉะนั้นการออกเดินทางไปข้างนอกเนี่ย มันทำให้เราได้เรียนรู้เยอะแล้วยิ่งผมออกเดินทางจริงจังเนี่ย โหคราวนี้ได้คุยกับคนเยอะมาก แล้วก็ได้เริ่มไปคุยกับชาวมุสลิมเริ่มลงไปข้างล่างเริ่มลงไปสามจังหวัดภาคใต้เริ่ม เริ่มไป ไปเริ่มคลุกคลีแล้วว่า Islam คืออะไรเราเคยจำได้เว้ยว่า เฮ้ยตอนนั้นน่ะเขามี concept ผู้สร้างอยู่เว้ย ก็เริ่มไปได้คุยกับเขาแล้วเขาก็ตอบ กลับมาที่เราได้อย่าง เบ็ดเสร็จอ่ะ เพราะไอ้ที่เราสงสัยทุกอย่างอ่ะ Islam มีคำตอบหมดแล้วก็ มีคำตอบเป็นลงลายลักษณ์อักษรจาก จากจากผู้สร้างจริงๆลงมาในคัมภีร์ที่ไม่เคยถูก สังคายนาเลยเมื่อเป็นโอ้โหหลายพันเป็นพันปีมาแล้วเนี่ยบอกตั้งแต่ตั้งแต่ว่าโลกมันมายังไงสร้างแบบไหนวิธีการทำงานของโลกการมนุษย์เนี่ยมันสล็อตมันออกมันออกมายังไงมันแบ่งเป็น period สาม สาม period ยังไงในช่องในในช่วง ในช่วงที่อยู่ในครรภ์วิธีการทำงานวิธีสร้างทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในคัมภีร์หมดแล้วมัน มันเชื่อมโยงมา relate กับ วิทยาศาสตร์ทุกอย่างทุกอย่างคือไม่สามารถเถียงได้เลยอะว่าเออว่ะมันไม่จริงว่ะ เขียนแม้แต่การทำงานของดวงอาทิตย์อะการทำงานวนรอบแล้วมันทำยังไงเพราะว่าฉันคือผู้สร้างฉันสร้าง เพราะฉะนั้น คนที่รู้เรื่อง iPhone ดีที่สุดคือคนสร้างมัน
ถูกต้อง
อ่า ฉันคือผู้สร้างแล้ว
โอ้
เพราะฉะนั้นเฮ้ยเชี่ยน่าตกเออสนุกดีเว้ยมันเริ่มจากความสนุกเฮ้ยสนุกว่ะเฮ้ยสนุกว่ะ เฮ้ยผู้สร้างแล้วก็เขียนเออว่ะถูกทุกอย่างเลยอะ เราจำได้ว่า ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การปั่นจักรยานจากเบตงไปแม่สายเรามีโปรเจกต์นึงที่อยากปั่นจักรยานเรียนรู้อะไรบางอย่าง ปั่นจากเบตงไปแม่สายแล้วเราก็ ได้ปั่นกับมุสลิมคนหนึ่งน้องมุสลิมคนนั้นเนี่ย ระหว่างทางเนาะ บนจักรยานแม่งยาวนานมากไอ้น้องเอ้ยคือต้องปั่นไปตรงแม่สายที่โคตรไกลเพราะฉะนั้น มันหนีไม่ได้ที่เราจะมันต้องคุยกันตลอดทางวันนึงวันหนึ่งก็ปั่นหกสิบเจ็ดสิบโลเอง
เออ
ก็นั่งคุยกันคุยกันจนเบื่อไม่รู้จะยก topic ไหนมานั่งมามาปั่นไปคุยไปอ่ะ
เออโทษนะพี่เออตอนนั้นที่พี่ปั่นนี่ข้างๆเป็นอะไรไหม
อืม
ตอนนั้นที่พี่ปั่นอยู่กับน้องมุสลิมข้างๆเป็นอะไรพี่จำได้ไหม
ข้างๆก็ทั่วไป
ข้างๆข้างถนน ทั่วไปเป็น
ตลอดเป็นทางทั่วไปเป็นถนน
เป็นทาง ถนนที่
เป็นเมืองมั่งชุมชนมั่ง
ไม่เป็นถนนลูกรังหรืออะไรถนนปกติเลย
ถนนถนนส่วนใหญ่เป็นถนนดำ
ถนนดำ
ถนนดำไม่ได้ค่อยลูกรังมากแต่ว่าจะไม่ค่อยปั่นถนนหลัก
อืม
ชอบปั่นถนนรองชอบเลือกที่จะปั่นถนนรองเพราะปั่นสนุกกว่า
อืม อืม
เออ ก็
เออ
จะจะจะดูแผนที่แล้วก็แบบเฮ้ยมีถนนหลักไม่อยากปั่นปั่นรองดีกว่าถนนเล็กรถใหญ่มันน้อย
อ่าฮะ
อ่าก็คิดถึงความอันตรายนั่นแหละแล้วคิดถึงความสนุกด้วย
เออ อืม
เวลาเราปั่นถนนหลักบางทีมันจิตมันตกแบบเฮ้ยรถมันกุ้งกังกุ้งกังกุ้งกังมาแบบรถเทรลเลอร์รถอะไรมาเนอะแล้วเรารู้สึกแบบ
อืม เออ
ถ้าแม่งไม่รู้สึกสนุกเราปั่นไม่จบหรอกเว้ยเราก็บอกเพื่อนๆเราปั่นไม่จบหรอกสิ่งเดียวที่จะทำให้เราปั่นไปตรงแม่สายได้มันก็คือต้องมีความสนุกค้ำตลอดในแต่ละวัน
เออ อืม
เราก็เลยเลือกถนนรองตลอดทั้งวันเราก็ต้องคุยกับน้องเขาแล้วก็โอเคได้ได้ถามเรื่องมุสลิมกับเขา
ครับ
บ้างเพราะเราก็เริ่มชอบเสือกละเริ่มมี skill ที่แบบชอบถามแล้วหลังจากท่องเที่ยวมาสักปีสองปีนะ น้องเขาก็ตอบทีนี้ตอบตอบตอบมา บางคำถาม น้องเขาดีมากน้องเขาบอกว่า บางคำถามถ้าเขาไม่มั่นใจในคำตอบเนี่ยเขาจะไม่ตอบแล้วถ้าพี่เบียร์อยากรู้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวช่วง เราจะผ่านจังหวัดลำปางที่นั่นจะมีครูศาสนาคนหนึ่ง อยากให้พี่เบียร์ไปถามครูมากกว่าอาจจะตอบได้แม่นกว่าผมอะไรเงี้ย พี่ก็โอเคเดี๋ยวก็ไปนอนที่นั่นแล้วก็พี่จดคำถามเลยเว้ยพี่แบบจดคำถามเลยว่าโอเคกูอยากรู้ว่ะ
อืม
เออเรื่องผู้สร้างนี่เป็นไงวะแล้วเราก็จดแบบเรื่องที่คนนอกไม่รู้จักมุสลิมอ่ะคนนอกรู้จักมุสลิมแค่แบบ มุสลิมไม่กินหมูกับมีเมียได้สี่คนอันเนี้ยเป็นคอนเทนต์หลักๆที่เราจะจะรู้สึกได้ว่าอ๋อมุสลิมก็มีอยู่สองเรื่องนี้
อืม อันนี้ผมก็รู้ ใช่ใช่
แล้วก็มีอัลเลาะห์อ่าสามสามอย่างอ่า
อาจจะ อาจจะต้องเอ่อไหว้
อ่าเรื่องละหมาดเรื่องอะไรพวกนี้อ่า
ละหมาดละหมาด
เรารู้หลักๆประมาณนี้ แล้วก็ตั้งใจไปถามทำไม ไม่ทานหมูทำไมผู้หญิงต้องคลุมฮิญาบ
อืม
ทำไม เรื่องเบสิกอะทำไมเล่นกับหมาไม่ได้ทำไมไอ้นี่ไม่ได้ทำไมอะไรแบบเนี้ยเออ
โอ้
เท่าที่เรารู้อะ
อืม
แล้ว วันนั้นที่เราไปเนี่ยครูคนนั้นก็ยินดีที่จะตอบเรา เรานั่งคุยกับครูเนี่ย all day เลย ตั้งแต่เช้ามานั่งคุย ไม่ไปไหนหน้า ประชันหน้ากันแบบเนี้ยแล้วครูเขาตอบได้ทุกข้อแล้วทุกอย่างอ้างอิงวิทยาศาสตร์และท้า search Google หมดเท่าที่แบบ เท่าที่เราจะหาได้อาทิเช่นทำไมไม่ทานหมู
อืม
ทำไมตราฮาลาลคืออะไร
อืม
ยังไม่ทานหมู อ่าอย่ายกตัวอย่างนะ จุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า Islam มัน มัน make sense
อืม
โครงสร้างหลักๆก็คือคราวนี้เราเริ่มรู้แล้วว่าโครงสร้างหลักๆก็คือ มีผู้สร้าง หรือเรารู้จักพระเจ้าแล้วกันพระเจ้าสร้างทุกสิ่งเลย ทั้งจักรวาลนี้ดวงดาวทุกอย่าง universe อะไรก็ตามแต่สร้าง แล้วก็สร้างโลกใบนี้ เขียนกำกับหมดรู้สร้างยังไง วิธีโคจรมันทำยังไงและ สร้างมนุษย์ขึ้นมา เพื่อทดสอบ โลกใบนี้คือห้องสอบ ห้องสอบ อ่าโลกที่แท้จริง มีนรกกับสวรรค์อันนี้คือไม่ใช่โลกแท้จริงอันนี้คือโลกชั่วคราวอันนี้คือห้องสอบชั่วคราวและสั้นมากโลกแท้จริงคือสวรรค์และนรกคือที่ที่นิรันดร์เป็นนิรันดร์แต่ว่าก่อนจะไปสู่โลก ที่แท้จริงเนี่ย ต้องสอบก่อน ต้องต้องทำการทดสอบก่อนมนุษย์ถูกส่งมาสอบแบบนี้อันนี้เราเล่าคร่าวมากนะจริงๆประวัติมันยาวมากมันมีอดัมเอวาอะไรที่
มัน
ที่ทำผิดตกสวรรค์อะไรแบบเนี้ยมีซาตานมีอะไรก็ตามเอ่อเรื่องมันจะแฟนซีนิดนึงแต่เอาแบบคร่าวๆเนี่ยเราถูกทดสอบ เราอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย แล้วพระองค์เนี่ย ก็จะส่งศาสนทูตลงมา ทุกยุคทุกทุกสมัยเพื่อคอยไกด์คือไม่ได้ทอดทิ้งมนุษย์ คอยไกด์ว่าต้องทำอะไร ต้องทดสอบต้องทำแบบไหนมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ทำยังไง ควรทำอะไรห้ามทำอะไรอย่ายุ่งกับอะไรเพื่อที่จะตายอย่างผู้ชนะ
อืม
ตายอย่างผู้ชนะแล้วไปต่อที่สวรรค์ไปอยู่โลกที่แท้จริงเพราะฉะนั้น อันนี้คือแก่นทั้งหมดเลย ข้อห้ามต่างๆเนี่ยทุกอย่างที่ศาสนา Islam ห้ามเนี่ย คือข้อห้ามจากผู้สร้างจากสิ่งที่ฉันสร้าง ทำตามที่ฉันบอกห้ามทำในสิ่งที่ฉันบอกแล้วความจำเริญจะมาสู่ตัวเจ้าไม่ใช่ความเจริญนะความจำเริญจำเริญคือดี ทุกอย่าง